สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนสายๆ คุณแม่น้องหมวยอุดรธานีจ้า พามาเบิ่งป่ามันค่ะพี่น้อง ป่ามันงามบ่คะ มัน 3 เดือนนะคะ กำลังอวบนะคะ บ้านเฮา ฝนตกหัวตะเซานะคะ แดดกำลังออกนะ พามาเบิ่งป่ามันพี่น้อง มัน 3 เดือนของเฮาค่ะ อันนี้อีดอนะคะ ชื่อมันอีดอนะคะ 89 ก็มีผสมกันนะคะ มื้อนี้มัน 3 เดือนได้กินขี้เห็ดเฮาถืกฝน อากาศก็ดีพี่น้องเอ้ย เบิ่งเลย ยอดมันเขียวชอุ่ม พี่น้อง เขียวชอุ่ม งามบ่คะ มื้อนี้คุณแม่จะมาบอกฟังว่า คุณแม่บำรุงดินโดยการใส่ขี้เห็ดนะคะ ใส่ขี้เห็ดของเฮาเป็นการฆ่าเชื้อเห็ด บำรุงดินไปมันเฮาก็สิงามนะคะ คือจุลินทรีย์แบบธรรมชาติของเฮาเนาะ เฮาขี้มันออก ขี้เห็ดออก เฮาก็เอามาใส่ให้มันของเฮานะคะ มันก็สิได้กินอาหารดี ดินมันบ่แน่นค่ะพี่น้อง มันก็สิงามอยู่ประมาณนี้นะคะ คุณแม่มาเห็นป่ามันแล้วคุณแม่ก็ดีใจนะคะ ว่ามันของเฮางามเขียวชอุ่ม ผู้ใดอยากได้ขี้เห็ดก็สั่งทางอากาศนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ส่งให้ทางอากาศเนาะ <laughs> ลองเอาไปทดสอบเบิ่งนะคะ ขี้เห็ดของเฮาใส่ป่ามัน ป่าอ้อยงามนะคะ อวบๆ ค่ะพี่น้อง อวบๆ ค่ะ 3 เดือนกับประมาณนี้นะคะ งามค่ะพี่น้องเอ้ย คุณแม่เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนคือเก่านะคะ ส่วนน้องหมวยเพิ่นก็นอนยังบ่ตื่นคือเก่า ถ้าอากาศดีๆ จังซี่ประมาณเที่ยงนะคะ พี่น้อง คุณแม่ก็ขอบคุณเอฟซีหลายๆ นะคะ ที่ให้กำลังใจคุณแม่ ขอบคุณไปทางพี่จ๋า ขอบคุณไปทางไอจอนนี่นะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะคะ ที่ให้กำลังใจครอบครัวคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็สิสู้ต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ